เอามาเบิ่งเนาะในคลิปนี้เราก็จะมาบอกวิธีการแก้ใครที่เจอปัญหาเรื่องการอัปเดต Windows บ่ได้เนาะ เข้ามาในเว็บ Windows Update แป๊บนึงให้ดู เวลาจะคลิกแล้วมันเตือนแบบนี้เนาะเห็นบ่ มันบ่สามารถอัปเดต Windows ได้เนาะเจ้าก็ลองอ่านคำสั่งในนี้ ถ้าว่าเจ้าอ่านบ่เป็นเจ้าก็ copy ไปแปลใน Google ก็ได้ เดี๋ยวบอกว่าบริการอัปเดต บางอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ทำงานไม่ถูกต้องคุณสามารถเรียกใช้งานแก้ปัญหาเพื่อแก้ไขไปที่ปุ่ม ตั้งค่าอัปเดตและความปลอดภัยเนาะ แก้ไขปัญหาเนาะ วิธีแก้มันมีอยู่2แบบ3แบบนะก็คือให้เจ้ามาใน นี่ตั้งค่าคือเก่าเลยล่ะนะตัวมันตัวนี้ก็ได้เลยมาเลือกในตัวนี้ มาเลือกใน นี่เนาะตั้งค่า เลือกอันอัปเดต เลือก นี่เนาะแล้วก็มาเลือกตัวนี้ เช็คเบิ่งว่ามันมี Windows ที่ว่ามันอัปเดตค้างไว้บ่ เลือก Windows Update ใช่ นี่เนาะ คลิก Run ลองกลับมาเนาะ อัปเดตอีกครั้ง อาจจะได้เนาะ เด้บ่ได้แล้วนะ วันนี้ก็มีแต่รอมันอัปเดตนะเพราะว่าสาเหตุที่มันบ่ได้ก็คือเราเคยไปดาวน์โหลดไฟล์มันค้างไว้นะมันก็เลยบ่ทันได้รันไฟล์เก่ามันก็เลยบ่ได้แต่ถ้าว่าไผยังบ่ได้เฮ็ดแบบกี้นี้แล้วยังบ่ได้นะจะมาในนี้ พิมพ์ใส่ว่า Service เนาะ นี่สวิตช์ขึ้นมา เลือกหาคำว่า Windows Update บางคนอาจจะไปปิด Windows Update ไว้นะ แบบว่า เวลาเจ้าอยากดาวน์โหลดโปรแกรมโหลดอย่างนั้นเจ้าบ่อยากให้โปรแกรมแคกเจ้าเลยปิด Windows Update ไว้ เจ้ามาเบิ่งในนี้นะคลิกขึ้นมาบางคนอาจจะไปปิดไว้แบบนี้เนาะ จะมาเบิ่งมาเช็คเบิ่งถ้าว่าจะปิดแบบนี้จะมาคลิกเปิด เป็น auto เนาะ automatic มันเนาะโอเค แต่เฮาบ่ได้คลิกอีหยังเนาะมันเป็น auto อยู่แล้วเด้เนาะ ถ้าว่าไผปิดไว้เนาะจะมาคลิกเป็น auto แล้วก็คลิก start apply start start แล้วก็ apply โอเคไปเนาะ เจ้าก็จะสามารถมาเปิดอัปเดตได้อีกครั้งเนาะตอนนี้ก็รออัปเดต เราก็สามารถอัปเดตได้รันได้ปกติเนาะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมคนที่เจอปัญหาต้องการอัปเดต Windows แล้วมันอัปบ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ขอขอบใจ